สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เราอยู่กันตรงประตูห้านะครับ เดี๋ยวจะพาออกไปเดินด้านนอกกัน ตอนนี้เขามีงานเทศกาลงานวัดชีวิตดีๆ ริมรางนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เดี๋ยวมาเดินดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะครับ นี่ฝั่งด้านนี้ตรงประตูห้าก็จะมีสวนสนุกนะครับอ๋อรู้สึกว่าจะมีแบบเด็กๆ เด็กเล็กเด็กแดง <laughs> ออกมาเล่นเครื่องเล่นกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาเดินดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่นะเนี่ย ไฟเริ่มมานะ เพราะว่ามันเริ่มมืดนะ แสงแสงสว่างเริ่มน้อยก็ได้ไฟสวยๆงามๆ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูด้านนี้ นอกจากว่าจะมีเป็นเอ่อม้าหมุนแล้วนะครับ ก็จะมีแบบระบายสีปูนพลาสเตอร์นะฮะ มีเอ่อไวกิ้งแต่เป็นอาจจะเป็นไวกิ้งเล็กนะ แล้วก็มีชิงชิงช้าสวรรค์อยู่ด้านนั้นนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับของเล่นนี่ มีรถฟุงรถไฟประมาณนี้ประมาณนี้ไปเดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่มีร้านรองเท้าแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ร้อยหนึ่งก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เป็นรองเท้าแตะนะครับ เยอะแยะเลย ด้านนี้ก็มีแบบเสื้อผ้าลด ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของ เอฟ วี ที นะครับ ร้านรองเท้า ของเล่น ร้านของเล่น ร้านตุ๊กตา โอ้ยขนมก็มี หนึ่งบาท ลูกองลูกอม ไป เดี๋ยวยาว ไปหาของกินกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ หกโมงครึ่งแล้วนะครับอ๋อมีร้านของกินเยอะแยะเลย ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงเลยนะ ร้านน้ำก็มีนะ น้ำเย็น อ๋อ ร้านน้ำ อ๋อ อุ้ย ขนมจีน ขนมจีนก็น่าสน ดู อ๋อ เป็นแบบ อ๋อ แต่ว่าขนมจีนตรงนี้คือเขาตักผักตรงนี้ เนี่ยมีด้านใน มีไข่ต้มด้วยทุกคน อุ้ย คนเริ่มเยอะนะเนี่ย ไปเดินดู โอ้ กุ้ง กุ้งหนึ่งร้อย เนี่ยมีไก่หกสิบมีข้าวด้วยข้าวยี่สิบบาทเอง ราคาไม่แพงนะครับข้าวยี่สิบบาทยี่สิบบาท อ่ะไปเดี๋ยวเราแบบเดินต่อกัน เดินต่อเดินต่อนี่มีไก่ ไก่ย่างอะไรย่างต่างๆนานา หมึกแห้ง โอ้ ด้านนี้มีหอยทอดผัดไทยนะฮะ นี่ หอยทอดผัดไทยมีข้าวมันไก่อะไรเงี้ย เขามีเป็นแบบว่า ของกินแบบเยอะแยะเลย ร้าน ลูกชิ้นนะครับห้าบาท อืม เนี่ยขนม อ่ะ เดินกันต่อเดินกันต่อ โอ้โห อุปกรณ์การชาร์จ เนี่ยมีร้านน้ำ ขนมไข่เต่า โอ้ยมีไข่เต่าขายด้วย
ทุกวัน อิ่มอร่อยคุ้มค่า
อุ้ยข้าวหมกไก่เหรอ โอ้ยข้าวหมกไก่ทุกคนข้าวหมกไก่ธรรมดาพิเศษนะครับ โอ้โหข้าวหมกไก่ น่ากินมาก ไป ในนี้อะไร โอ้ยเนี่ยซื้อขนมไปกิน กะละมงกะละแมกะละแมเพชรบุรีนะครับ อ่าไป อันนี้มีหมูสะเต๊ะด้วย หมูสะเต๊ะนะครับ หรือว่าจะเป็น เกาลัดญี่ปุ่นครึ่งโลหนึ่งร้อยบาทนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นหมึกนะครับหมึกย่างมีมีแบบ สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหนก็ลองแวะมาดูได้นะฮะ โอ้ ทางด้านนี้มีแบบร้านนวดนะครับนี่ร้านนวดตอกเส้นนะครับ โอ้ยทุเรียนทุเรียนขีดละห้าสิบห้าบาทนะครับ โอ้หมอนทองระยองขีดละห้าสิบห้า ด้านนี้ไก่ย่าง หรือว่าจะเป็นร้านน้ำก็มีนี่ของดองก็มีนะ กุ้งดองแซลมอนดองนะครับแปดสิบบาท ตอนนี้คือแบบว่าเริ่มคึกคักนะเพราะว่าแบบว่ามันเริ่มมืด <laughs> อันนี้คือ เป็นแบบขนมจีนนะครับ เนี่ยร้านขนมนมเนย ขนมจีนขนมจีน โอ้ ไป ขอดูด้านนี้กันเฮ้ยนี่ไงขนม เดี๋ยวซื้อขนมกลับบ้านก่อนทุกคน ซื้อของกินซื้ออะไรเงี้ยกลับบ้านเลยดีกว่าเนาะ ปังเวอร์ นี่คือมีโดนัทญี่ปุ่นด้วยนะฮะ ชิ้นละสิบสองบาท ด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าร้านน้ำมะพร้าวนะครับ มีแบบว่าน้ำ คนอาจจะเยอะนิดนึงนะทุกคน ร้านน้ำมะพร้าวอู้ ด้านนี้แบบน่ากินมาก โอ้โห เดี๋ยวเรา หาดูก่อนว่าเราจะกินอะไรดีนะ มีแบบว่าเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นแบบ ไม้ละสิบบาทนะครับ เป็นหมู ให้ดูด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบส้มตำนะครับ ส้มตำมีแบบ เอ่อปูม้าอะไรอย่างงี้นะ โอ้แมลงทอด โอ้คนคึกคักมากเลย <laughs> ต่างจากตอนเย็นนะ ตอนเย็นแบบเงียบๆหน่อย อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ผัดไทยหอยทอดอย่างเงี้ยนะ อ่าอันนี้เป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกเขาก็จะมีแบบว่าหลายอย่าง หลายสไตล์ นี่เป็นขนมปัง ขนมปังชิ้นละสิบบาทสิบห้าบาทแล้วแต่นะครับ เนี่ย ก็คือเขาก็อบกันอยู่ด้านหลังนี้เลยนะ ทำกันสดๆเลยนะ น่ากินมากหอมมากทุกคน โอ้ด้านนี้เป็นแบบ ปลาหมึกย่างนะฮะ แล้วก็มีผลไม้บุฟเฟ่นะครับ เอ้ด้านนี้ก็ผัดหมี่ยี่สิบบาทนะครับ หรือว่าจะมี ลูกชิ้นนะครับ ไม้ละสามบาท ชุดละสามสิบ มีสิบไม้นะครับ ไม้ละสามบาท โอ้ ป่ะ เดี๋ยวเดินต่อ อุ้ย อะไรอะ อ๋อ ทหารเขาน่าจะไปแบบที่ไหนที่ที่หนึ่ง เพราะว่าที่นี่เป็นสถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟ ไป อันนี้ก็จะมีแบบขนมถังเบื้องขนมเบื้องอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปพาไปเดินดูตรงนี้ อีกหน่อยหนึ่ง บรรยากาศของ กรุงเทพ อภิวัฒน์นะครับ งานมีตั้งแต่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ลองแวะมาดูได้นะ ในบรรยากาศช่วงเย็น ข้าวหลาม เดี๋ยวลองเดินดูกัน แล้วก็เดี๋ยวแบบซื้อของกลับบ้าน ไปกินที่บ้าน อืม นี่เยอะแยะเลยอ่ะ มีน้ำตาลด้วยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวซื้อ เออเดี๋ยวจะซื้อข้าวเหนียวมะม่วง อ๋อ อุ้ย มะม่วงเบาสด เดี๋ยวซื้อเป็นอันนี้กะ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงชุดหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงนะครับหนึ่งชุดนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อ หาของกินกันต่อเอ้ยด้านนี้มีแบบข้าวหมกไก่ มันโถ นี่ เจ็ดลูกร้อย อันนี้ก็มีแบบปลา นะปลากล่องละหกสิบขนมปังนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินเดินอุ้ยกินในดีกว่าโทษครับ เอา หมูกรอบครับอย่างละกล่องนะครับ ใช่ครับ อ่ะโอเคได้ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราซื้อข้าวหมูกรอบนะครับข้าวหมูแดงนะฮะอุ้ยนี่อยู่ตรงนี้เลย อ๋อเขามีหมูกรอบขีดละแปดสิบหมูแดง อุ้ยมีอันนี้นะหมูฝอยได้กล่องละแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราซื้อข้าว เอตอนนี้ก็คือซื้อข้าวกันก่อนนะครับข้าวหมูกรอบนะครับเอาข้าวหมูกรอบกับข้าวหมูแดงเนาะ อย่างละกล่องนะฮะเนี่ยฝั่งด้านนี้ก็คือมีแบบมีปลาทูมีกะปิมีอะไรเงี้ยนะขนมปังนะครับ เยอะแยะเลยด้านนี้ก็เป็นน้ำพริกนะครับทุกคนเนี่ยน้ำพริก ยาวไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ อ่าตอนนี้เราได้ข้าวมาแล้วสองกล่องนะฮะก็คือซื้อไปกินที่บ้านอู้ มีแบบมันม่วงมันม่วงขนม ขนมนมเนยนี่ชุด โอ้มีทุเรียนทุเรียนอันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟขีดละแปดสิบเก้านะครับ อ่ามีปลามีเนี่ยนู่นตรงนู้นเป็นเวทีกลางนะครับ ถ้าเราแบบ เดินวนๆมีนกกระทาหันด้วยนะครับ อ๋อด้านนี้เป็นเสื้อผ้า เนี่ยร้านขายของขายเสื้อผ้านะครับ เวทีกลางอยู่ฝั่งด้านนี้ ตอนนี้กำลังแบบว่า <laughs> ซ้อมตึ๊ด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 กันอยู่ อันนี้เป็นเสื้อผ้า ยาวไปถึงนู้นเลย เสื้อผ้าหมดเลย โอ้ซื้อซื้อข้าว มาเรียบร้อย อืม นี่ ประมาณนี้นี่ โซนเสื้อผ้า อ่ะมาดูด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีเป็นแบบผลิตภัณฑ์จากจังหวัดต่างๆนะมีแบบว่านี่มี ไม้กวาดกระเป๋า นะครับ โอ้โหเริ่มเริ่ม มีการแสดงกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ นี่ผ้าขาวม้า เสื้อผ้านะครับ มีขนมอะไรต่างๆนานา คือตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าสินค้าจากจังหวัดต่างๆมานะครับก็จะเป็นสินค้าที่ อ่านำมาจาก แต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนะครับ มีผ้าขาวมงขาวม้า มีเสื้อนะครับเนี่ยธูป อันนี้คือเป็นโซนแบบ ของใช้นี่มีผ้า มัดย้อมนะครับ กะปิ หนึ่งร้อยบาท มีปลา กะละแม มี เอ่อแหนมเนี่ย หมูยอนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนี่ยขนม เนี่ยเดี๋ยวเรา เราได้ข้าว เราได้ข้าวมาสองกล่องนะฮะ แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นดีกว่าว่า มีอะไรให้เรา ซื้อ อีกนิดๆหน่อยๆหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวลองเดินเดินไปตรงนี้ เดี๋ยวลองเดินย้อนกลับมาดูด้านนี้นะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไก่เหรอ ไก่ย่างเหรอ โอ้มีหนังไก่ด้วย โอ้คน ทุกคนเดี๋ยวเรากินลูกชิ้นก่อนเนาะ เลือกลูกชิ้นดีกว่า อ่าได้ครับ อ่าลูกชิ้นตึ๊กตึ๊ก ใส่จานนะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเลือกลูกชิ้นก่อนทุกคน แหมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราแบบรอ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้แหละ น่ากินมาก ได้ลูกชิ้นมาอีกห้าไม้นะฮะ ก็เป็นข้าวลูกชิ้นแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง น่าจะพอแค่นี้หรือเปล่าทุกคนอู้ทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเรามาซื้อนี่นะทุกคน
คือ
เนี่ยสามมีแบบ
เรามีบริการความอร่อยแก่ท่านเป็นประจำที่ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์
ห้าสิบ มีสิบบาทกับ ห้าสิบบาท นี
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มทุกวัน
่ เขากำลังทอดกำลังทอดอยู่เลย
อร่อย
แล้วก็เดินวนวนวนไปวนมา ก็ซื้อเรื่อยๆ โอ้วันนี้คือหกโมงเย็นแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนเรากินข้าวน้อยมากเลย แต่ว่า เรากินกาแฟส่วนมากเราจะกินกาแฟนะมันเลยทำให้อ้วนหรือเปล่า เพราะว่าแบบใส่นม แต่ข้าวไม่ค่อยกิน แต่ว่ากินมื้อนึงก็ อันนี้คือกินสองคนนะซื้อไปกินสองคน โอ้ เนี่ยเขาแบบราคาดีมากเลยอะยี่สิบบาท คือซื้อสามารถซื้อข้าวแบบ เอ่อสองกล่องเนี้ยสี่สิบบาท อิ่มเลยนะ คืออร่อยด้วยอิ่มด้วย เพราะเดี๋ยวซื้อน้ำกินดีกว่า โอ้โห กินน้ำได้ไหมโค้กกินเย็น เดินเรียบร้อยแล้วก็ มานั่งกินอันนี้นะทุกคนนี่ ซื้อมาเมื่อกี้ อืม เขามีจุดให้มานั่งกินข้าวอะไรด้วยนะ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นสวนสนุกนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวซันก็จะกลับบ้านแล้วนะ